พามาดูกันต่อนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวของทาง WHA Corporation ค่ะ คือเมื่อวานนี้ราคาหุ้นฟื้นกลับขึ้นมาได้นะคะ
อืมครับ
หลังจากที่ผู้บริหารเนี่ยออกมายืนยันว่า แม้ว่าแผนของการเพิ่มทุนของกองทรัสต์จะสะดุดค่ะ แต่ส่วนนี้มันจะไม่กระทบนะคะต่อการดำเนินธุรกิจของ WHA ทั้งในแง่เป้าหมายรายได้ ทั้งในแง่ของยอดขายที่ดิน ทั้งในแง่ของกระแสเงินสดทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วยคุณจริพรจารุกรสกุลประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มของ WHA Corporation ออกมายืนยันค่ะว่า แม้ว่าแผนการเพิ่มทุนของกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการเช่า WHA Premium Growth มูลค่าไม่เกิน 4,300 ล้านบาท จะไม่ผ่านมติผู้ถือหน่วย และต้องเลื่อนแผนไประดมทุนปีหน้าแทน จะไม่ส่งผลกระทบนะคะ ต่อทั้งเป้าหมายรายได้ แผนลงทุน แล้วก็กระแสเงินสดของบริษัททั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าเบื้องต้นบริษัทคาดการณ์ว่าจะมีผลกระทบต่อกระแสเงินสดเพียง 1,000 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งหากเทียบกับแผนลงทุนในโครงการอาคารคลังสินค้าสีเขียว ราว 25,000 ล้านบาทถือว่าน้อยมาก ขณะที่ไตรมาส 1ที่ผ่านมา บริษัทเองนะคะก็มีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งมากกว่า 10,000 ล้านบาท และอัตราส่วนการให้สินเชื่อโดยเทียบกับมูลค่าหลักประกัน หรือ LTV ของตัว WHART ปัจจุบันอยู่แค่ร้อยละ 27.8 จากเพดานร้อยละ 35 จึงยังมีความสามารถกู้ยืมจากสถาบันการเงินอีกมาก อย่างไรก็ดีค่ะ บริษัทเตรียมเดินหน้าให้ข้อมูลผู้ถือหน่วย WHART อีกครั้ง เพื่อสร้างความมั่นใจนะคะว่าสินทรัพย์ที่จะขายเข้ากองในครั้งนี้มีความมั่นคงมาก ขณะที่เหตุผลที่ผู้ถือหน่วย WHART ไม่อนุมัติการเพิ่มทุน ก็เชื่อว่าเป็นผลจากการที่ผู้ถือหน่วยค่อนข้างมีความกังวล ต่อภาวะตลาดหุ้นไทยในปัจจุบันที่ไม่ค่อยดีนัก ส่งผลให้ราคาหุ้นทั้งของ WHA แล้วก็ราคาหน่วย WHART ปรับตัวลง จึงไม่อยากให้เพิ่มทุน อย่างไรก็ดีค่ะ หากการเพิ่มทุนในปีหน้าไม่สำเร็จนะคะ บริษัทเองก็อาจจะปรับแผนไปจัดตั้งกองรีดในต่างประเทศแทน คุณจริพรย้ำถึงเป้าหมายของธุรกิจปีนี้ว่าบริษัทยังคงเป้าหมายรายได้ว่าจะทำสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่อง แม้ว่าจะไม่มีการขายสินทรัพย์เข้ากองรีด WHART แต่บริษัทยังมีรายได้จาก 4 กลุ่มธุรกิจหลักที่ยังคงเติบโต โดยเฉพาะธุรกิจนิคมอุตสาหกรรม ที่ตั้งเป้ายอดขายที่ดินปีนี้รวม 2,275 ไร่ แบ่งเป็นในประเทศ 1,650 ไร่ แล้วก็เวียดนาม 625 ไร่ รวมถึงธุรกิจโลจิสติกส์ที่คาดว่าจะเติบโตโดดเด่น โดยยังคงเป้าหมายส่งมอบโครงการและก็สัญญาใหม่เพิ่มขึ้น 200,000 ตารางเมตร ธุรกิจสาธารณูปโภค ตั้งเป้ายอดการจำหน่ายและบริหารจัดการน้ำรวมอยู่ที่ 178 ล้านลูกบาศก์เมตร รวมถึงตั้งเป้าที่จะมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าตามสัดส่วนการถือหุ้นเพิ่มเป็น 1,000 เมกะวัตต์ด้วยค่ะ